พูดถึงนะครับเทคนิคนะครับวิธีสร้างรายได้ ใน Facebook เนี่ยให้เร็วขึ้น หมายถึงว่า เร็วแบบไหนฮะคือให้ได้เครื่องมือเร็วๆ วันนี้ทีนี้มันมีหลายองค์ประกอบ นะครับในข้อ1เนี่ย เขาเรียกว่าการเพิ่มเทคนิคเพื่อให้เราเปิดสร้างรายได้ในเครื่องมือได้เร็วขึ้น นะครับ อันนี้ในข้อ1นะครับ คือ มันมีอยู่5ข้อย่อย นะครับคือข้อแรกคือ คือกฎนโยบาย นะครับเวลาเราลงคลิปนะครับอันนี้เริ่มแรกเลยนะ คือ1ละคือกฎนโยบายของ partner ที่เพื่อนๆรู้จักกันคือโล่แดงนั่นแหละ นั่นแหละครับมันมีอะไรบ้างกฎนโยบายคุณอย่าไปก๊อปปี้คนอื่นมาคุณอย่าใส่เพลงคุณอย่าใส่ดนตรี นะครับเสียงพิณเสียงแคนอะไรก็ตาม นั่นแหละครับอันนี้แหละคือข้อ1เลย อันนี้มือใหม่ต้องฟังเลยนะครับถ้าอยากสร้างรายได้ได้เร็วขึ้น นะครับเสียงพิณเสียงแคนเสียงดนตรีต่างๆอย่าเพิ่งไปใส่ให้เป็นไฟล์ต้นฉบับเราอย่าเพิ่งไปปรุงแต่ง อันนี้แหละคือเขาให้ทำ นะครับมาดูข้อ2ข้อ2คือลงคลิปสม่ำเสมอ ลงคลิปสม่ำเสมอหมายถึงยังไงก็ลงคลิปสม่ำเสมอคือเช้าเที่ยงเย็นน่ะ คลิปยาวก็เช้าเที่ยงเย็นประมาณนี้ นะครับภายใน60วันนะเอาง่ายๆ นะครับคุณทำได้ไหม นะครับถ้าคุณทำลงคลิปเช้าเที่ยงเย็นภายใน60วันยังไงคุณก็ผ่าน นะครับใช่ทั้งคลิปยาวและคลิปสั้นนะครับอันนี้ในข้อ2มาดูข้อ3นะครับ เวลาเราลงคลิปเนี่ย นะครับเราต้องทำเอง อย่างเช่นแบบไหนครับพี่คือถ่ายเองแหละที่ผมบอกคือต้นฉบับ เวลาเราไปตัดบางคนไปตัดใน CapCut นะบางคนก็ไปตัดในโปรแกรมอื่นบางคนก็ไม่ตัดคือถึงเวลาถ่ายปุ๊บฉันก็หยุดฉันไม่ได้ตัด บางคนเอาไปตัดใน CapCut คือมันมีโลโก้ออกมา โลโก้หมายถึงโลโก้ CapCut นะครับมันก็มีวิธีลบนะครับเห็นไหมครับมัน title สุดท้ายมันจะขึ้นมาเป็นโลโก้ ของแอปเขาเราก็มีวิธีคือเราไปที่ตั้งค่าตรงฟันเฟืองนะฮะตรงจุด แล้วก็ไปตั้งค่าแล้วก็ไปปิด ปิดตัวแรกเลยปิดน่าจะปิด ปิดหรือลบเนี่ยแหละลองไปปิด นะครับมันก็จะไม่ขึ้น อันนี้แหละคือเป็น เขาเรียกว่าเป็นคลิปที่ใสสะอาด ที่ผมบอกว่าไม่ต้องใส่หรอกเอฟเฟกต์บางอย่างไม่ต้องหรอกใส่เพลงเนี่ย อย่าเพิ่งไปใส่เลย คือบางคนไปใส่แล้วทีนี้คือมันได้ยอดวิวเยอะผมเข้าใจ เพราะเรายังไม่ได้ตั้งค่าเลย เอาแล้วที่บางคนที่เขาใส่แล้วพี่คือเขาใส่แล้วคือมันมีหลายกรณีคือเขาได้ตั้งค่าแล้วใน Reels ใช่ไหมคือเขาก็ใส่ได้ บางครั้งคือเขาก็ดนตรีเขาทำเอง แล้วก็ อีกอันหนึ่งคือเป็นเขาใส่ในฟีเจอร์ฟรีใช่ไหมมันก็มีลิขสิทธิ์เขา นะครับคือแบ่งสัดส่วนนะ 60-40% นะ คือบางคนคือเราเพิ่งมือใหม่เพิ่งเริ่มทำเรายังไม่ได้อะไรเราก็อย่าเพิ่งไปใส่แค่นั้นเองมาดูข้อ4นะครับถ้าเราเปิดเพจ นะครับหมายถึงว่าเปิดเพจวันแรก2วันภายใน1เดือนอ่ะ ภายใน1เดือนน่ะคือบางคนทุกคนอ่ะมันต้องติดเหลืองติดแดงติดเหลืองนะติดเหลืองหมายถึงว่าเนื้อหา เรายังไม่ได้สร้างสรรค์เอง ก็นั่นแหละคือบางครั้งคือ Facebook เขาอยากให้เราคือสร้างตัวตน ออกมาว่าเราจะทำอะไร มันก็เหมือนกับว่าเราติดเหลืองติดเหลืองติดเหลืองทั้งที่เราไม่ได้ทำผิดกฎเพลงก็ไม่ได้ใส่ดนตรีก็ไม่ได้ใส่ เป็นคลิปเราสดๆหรือหมายถึงว่าต้นฉบับจริงๆเราไม่ได้ปรุงแต่งอะไร ยังติดเหลืองอ่ะคือให้เข้าใจแบบนี้ว่าถ้าเป็นเปิดเพจใหม่ๆภายใน1เดือนมันก็จะอยู่ในระยะนี้ พอครบ1เดือนไปปุ๊บ จากเหลืองมันก็จะหาย พอหายเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเราจะได้ตั้งค่านี้แดงมันก็จะมาบางครั้งสมมตินะถ้าเราใส่เพลงเนี่ยอาจจะติดแดงติดโล่แดงประมาณนี้มันก็มีระยะในการแก้ไข นะครับเพื่อนๆภายใน1เดือนเดี๋ยวก็หายถ้าเราไม่ทำผิดกฎอะ ยังไงก็ไม่เจอแต่ถ้าเราทำผิดเนี่ยโอเคละคุณไปดาวน์โหลดมานะ แน่นอนละมันต้องมีที่ผิด นะครับเพื่อนๆถ้าครบ1เดือนผ่าน1เดือนแล้วมันยังไงคือเหลืองเนี่ยจะไม่มีละ เนื้อหามันน้อยจะไม่มีละ ประมาณนี้นะให้เข้าใจอย่างนี้นะครับเพื่อนๆมาดูข้อ5ทุก5นะครับ ถ้าทุกคลิปที่ใสสะอาดแล้วถ้าทำตามข้อ1โอเค ข้อ2ทำแล้วโอเค ลงคลิปสม่ำข้อ3คือแก้ปัญหาติดเหลืองอย่าให้ติดเหลืองโอเคข้อ4นะครับ ลงคลิปที่ใสสะอาดมาดูข้อ5ถ้าเราทำใน1 2 3 4ทั้งหมดแล้ว นะครับข้อ5ก็คือ ทุกอย่างถ้าเราทำแล้ว ในคลิปเราก็จะเปิดการมองเห็น ถูกต้องไหมครับถ้าเราทำตามกฎเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างคือคลิปเรามันก็จะเปิดการมองเห็น นะครับบางคนแบบไหนพี่บางคนไปลงโพสต์แล้ว นะครับยังไปแอดคนอื่น ยังไปกดไฮไลท์แอดไฮไลท์ นะครับคือมันไม่ได้แปลว่าไม่ผิดนะเพียงแต่ว่า คือเราใช้ได้อยู่ นะครับมันก็มีวิธีใช้แต่บางคนคือแอดตลอดแอดจนแบบว่า Facebook เขาไม่แอดให้อ่ะ แอดก็คือแบบ ความหมายก็คือไปเรียกเพื่อนมาดูคลิปเรา นะ จากเป็นเพื่อน เดี๋ยวจะกลายเป็นผู้ติดตามนะครับคือไม่ได้แปลว่าไม่ผิดนะคือให้แอดอยู่นะครับแต่บางคลิปเราก็ต้องไม่แอดก็ได้คือบางคลิปคือเราอยากให้เขาดูเนี่ย นะครับถ้าแอด บ่อยๆอย่างเงี้ยนานๆไป นะครับคลิปนั้นอาจจะ เป็นขยะก็ได้นะแต่สมมุติบางคนแบบนี้ โพสต์ไปอยากแชร์ ในกรณีนี้ผมเคยบอกไปแล้วว่ามันมีอยู่3แชร์ห้ามเกิน3ครั้งต่อวัน อันนี้ในกรณีของกลุ่มสาธารณะหรือกลุ่มส่วนตัวนะถ้าเป็นของเรานะแชร์กี่ครั้งก็ได้หมายถึงว่ากลุ่มเราตั้งเอง นะครับนั่นแหละ คือในแชร์ที่นี่ถ้าเราแชร์เยอะเกินไปหมายถึงว่าแชร์ไปกลุ่มอื่นๆกลุ่มส่วนตัวแต่ถ้าเราไปแชร์ไปปุ๊บเนี่ยเขาไม่เปิดในกลุ่มสาธารณะเขาปิดเนี่ยมันก็จะมีส่วนคือโพสต์เราอาจจะเป็นสแปม นั่นแหละครับโพสต์ของเราก็จะไม่เติบโต ฉะนั้นแล้วคือแชร์เนี่ยต้องระวังนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่าเห็นแชร์ในกลุ่มเห็นไหมฮะคือเข้าไปในกลุ่มใน Reels หรือในสตรีมเนี่ยกลุ่มฟรีมันฟรีก็ใช่อยู่แต่บางสิ่งบางอย่างมันไม่ใช่สำหรับ Facebook นะให้เข้าใจอย่างนี้นะครับเข้าใจอยู่คำว่าอยากได้ ยอดวิวจะได้ ผู้ติดตามแต่บางครั้งคือเพจเราเพิ่งสร้างอย่างเงี้ย เราไปอยากได้เยอะพออยากได้เยอะเกินไปเราก็เลยเกิดความคิดแบบว่า ฉันอยากได้ผู้ติดตามเยอะๆมีความน่าเชื่อถือประมาณนี้มันใช่ไหม นั่นแหละครับเพื่อนๆ5ข้อนี้นะครับ ในหัวข้อวิธีการสร้างรายได้ให้ได้เร็วขึ้นเครื่องมือนะเพื่อนๆเครื่องมือการสร้างรายได้ไม่ว่าจะเป็นดาวสตรีมหรือ Reels เนี่ย นะครับ แล้วก็โปรแกรมไลฟ์สดเนี่ย มันมีข้อจำกัดของมันบางคนบอกว่าต้องผ่านสตรีมก่อนบางคนต้องผ่าน Reels ก่อน คุณไม่จำเป็นต้องผ่านอะไรอันหนึ่งก่อนก็ได้ นะครับอย่างเช่นคือ Reels เนี่ยมันไม่มีข้อกำหนด อันนี้มือใหม่ฟังเลยนะว่าไม่งั้นก็ไปดูในคลิปผมที่ผมลงว่าใครที่ยังเปิดสร้างรายได้ใน Reels ไม่ได้เนี่ยอย่าเพิ่งเลยใส่เพลงเนี่ยอย่าเพิ่งไปใส่เลยเพลงเนี่ย นะครับทำเป็นคลิปต้นฉบับเราดีที่สุดเพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่า ใส่เพลงแล้วเปิดสร้างรายได้ไม่ได้นะเขาไม่บอกเลยนะบางคนผมยกตัวอย่างคือคลิปหนึ่งเนี่ยเป็นล้านวิว อีกคลิปหนึ่งเป็นแสนนะครับมันก็ผ่านสตรีมแล้วล่ะแต่ว่าบังเอิญคือเขาบอกว่ายังไม่ได้ตั้งค่า Reels ได้เลยพี่ทำไงผมก็เข้าไปดูเช็คหลังบ้านคือเขาใส่เพลงไง ถ้าคุณใส่เพลงคุณไม่ลบ คุณลงเป็นร้อยคลิปคุณก็เปิดสร้างรายได้ไม่ได้เขาก็ ไม่ส่งเครื่องมือมาให้เราตั้งค่าแน่นอนนั่นแหละครับเพื่อนๆคือมือใหม่ผมแนะนำเลยครับไปถ้ามีเสียงเพลงดนตรีต่างๆคือไปลบก่อน ให้เราได้ตั้งค่าใน Reels ก่อน แล้วค่อยมาใส่เพลงและสตรีมในทีนี้คือคลิปยาวนั่นแหละ มันก็มีกฎข้อกำหนดของเขาคือภายใน60วันแต่ถ้าคุณทำไม่ได้ภายใน60วัน ไม่ได้แปลว่าเราไม่ได้สร้างรายได้นะ นั่นแหละครับเป็นปีเป็นเดือนก็แล้วแต่ได้หมดนะครับเพียงคือเขากำหนดไว้เฉยๆ60วัน 60,000 นาทีแค่นั้นเองนะครับถ้าเป็นโปรแกรมไลฟ์สด ก็ 10,000 ผู้ติดตามนะ เวลาเราไลฟ์สดมีคนดูเวลาได้ 60,000 หลังไลฟ์สดเสร็จมีคนดูย้อนหลังต้องครบ 600,000 นาที มันก็เป็นสัดส่วนของมันแค่นั้นแหละเพื่อนๆ ถ้าเอา ข้อ1เนี่ยนะครับหรือเทคนิคนะครับ วิธีการ เปิดสร้างรายได้ได้เร็วขึ้นเนี่ยลองไปใช้ดูนะเพื่อนๆ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีกฎเกณฑ์นะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ